ม้วนเนี่ยถ้าเล่นไม่ฮาก็คือให้กลับไปอยู่คณะเก่า
โอ้โหมาแล้วมีเหรอจะกลับไปง่าย ๆ
อ้าว
อ่ะแล้วมีศิลปะอะไรที่จะมาโชว์
โอ้ศิลปะ
อ่า
ศิลปะอาชาก็มี ศิลปะหอมหวนเนี่ย
โอ
อ๋อเห้รอ
อะ
คุณพูดอย่างนี้คุณอยู่บุรีรัมย์หรืออยู่บ้านที่สุรินทร์พิศสุวรรณ
ไม่ใช่ ผมเป็นคนประจวบชัยสาร
โอ
แต่ตอนหลัง้ก็ย้ายมาอยู่พิจิตรรัตนกุล
โอ้
แล้วก็เคยไปทำบุญที่จังหวัดเชียงใหม่
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เอาดอยสุเทพเทือกสุบรรณไง
โอ
เอาอยากจะหาว่าเกี่ยวอะไรเดี๋ยวก็
้ เออ เอ๊ะพูดอย่างนี้ท่าทางจะเป็นคนฉลาดวรฉัตรนะเนี่ย
หุ่นอย่างนี้หุ่นอดข้าวเหรอ
อ่า
หุ่นสมบุญระหง
อ๋อ
แล้วเมื่อวันอาทิตย์อุไรรัตน์คุณไปไหนมา
ก็ไปที่วัดสุทัศน์เงินหมื่นครับ จะหาเรื่องเข้าคุกแล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยแต่
ฉันว่าแกไปติดคุกกันที่คลองเปรมติลสูรานนท์เถอะ
คลองเปรม
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง RightComedy อย่าลืมนะครับ กดไลค์ส่งแชร์เอ่ออุ้ยกดไลค์กดแชร์กันด้วย กดเลยครับ ตึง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 กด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 แชร์กันไป ที่นี่คือ RightComedy